สวัสดีครับทุกคนเชื่อไหมครับว่าเผลอแป๊บเดียวเนี่ยเรากำลังจะเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบหก กันแล้ว สวัสดีปีใหม่กันนะครับทุกคน ถ้าใครคิดว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย เอ ไอ มันว้าวแล้ว ผมบอกเลยของของจริงอ่ะกำลังจะเริ่มหลังจากนี้ ช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเราก็ตื่นเต้นกับพวก ChatGPT เอ ไอ ที่ช่วยวาดรูปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่ช่วงนั้นนะมันเป็นช่วงลองของ ข้อมูลล่าสุดจาก Microsoft เนี่ย โดยคุณซูซาน่าเรย์เนี่ยเขาบอกชัดเลยนะครับว่าปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นปีที่ เอ ไอ อ่ะเลิกเป็นแค่เครื่องมือ แต่จะกลายมาเป็นคู่หูหรือ partner แบบเต็มตัว คือมันจะไม่ใช่แค่รอรับคำสั่งอย่างเดียว แต่มันจะเหมือนมานั่งทำงานข้างๆเราเลย วันนี้ผมจะมาสรุป เจ็ด เทรนด์ เอ ไอ ที่จะเปลี่ยนโลกในปี สองพันยี่สิบหก มาฝากกันแบบเน้นๆ เข้าใจง่ายโดยที่ไม่ต้องใช้ศัพท์เทคนิคอะไรให้ปวดหัวนะครับ มาดูกันว่าชีวิตเราหลังจากนี้จะเปลี่ยนไปมากขนาดไหน ไปดูเลยครับ เทรนด์แรกเนี่ยผม ว่าฟังแล้วชื่นใจขึ้นเยอะ คือเขาบอกว่า เอ ไอ อ่ะจะมาขยายขีดจำกัดของมนุษย์ไม่ได้มาไล่เราออกนะครับ นึกภาพนะ สมัยก่อนนะ ถ้าคุณอยากทำแคมเปญ อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ คุณก็ต้องอาจจะต้องทำงานแล้วก็ใช้คนเป็นร้อยๆคน <coughs> เวลาเป็นเดือนๆ แต่ในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย แค่ทีมเล็กๆ สาม คนก็สามารถที่จะทำได้แล้ว เพราะเราจะมี เอ ไอ Agent ที่เป็นเหมือนเพื่อนเป็นเพื่อนร่วมงานดิจิตอล คอยจัดการเรื่องงานน่าเบื่ออย่างการปั่นข้อมูลหรือการทำคอนเทนต์เฉพาะบุคคลแบบเร็วๆ <coughs> ส่วนมนุษย์อย่างเราเนี่ยก็เอาสมองไปคุมพวกกลยุทธ์หรืองานครีเอทีฟแทน keyword ของปี สองพันยี่สิบหก คือ don't compete collaborate อย่าไปแข่งกับมันครับ จงเรียนรู้วิธีที่จะใช้มัน ใครที่ใช้ เอ ไอ เป็นคือผู้ชนะในยุคนี้นะครับ เทรนด์ที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของระบบความปลอดภัยแบบ Identity พอ เอ ไอ เริ่มเข้ามาทำงานแทนเราเยอะขึ้นเนี่ยคำถามคือเราจะไว้ใจมันได้มากแค่ไหน ในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย เอ ไอ Agent แต่ละตัวจะมี Identity ของตัวเองมากขึ้น คือมันจะถูกจำกัดสิทธิ์ชัดเจนว่าเข้าถึงข้อมูลอะไรได้แค่ไหนและทำอะไรได้บ้าง เพื่อป้องกันไม่ให้ เอ ไอ เนี่ยแอบเอาข้อมูลบริษัทไปปล่อยหรือโดนแฮ็กได้ ต่อไปก็เป็นเรื่องของความปลอดภัย ไม่ใช่แค่ลงโปรแกรมสแกนไวรัสแล้ว แต่มันจะฝังอยู่ในตัว เอ ไอ เลยครับ เหมือนเรามีรปภส่วนตัวคอยเฝ้าหน้าบ้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมอ เอ ไอ เข้าถึงทุกคน เรื่องนี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้โลกของเราอ่ะขาดบุคลากรทางการแพทย์เป็นอย่างหนัก ในประเทศไทยเราก็เหมือนกัน โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทนะครับ ในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย เอ ไอ ในวงการแพทย์จะไม่ได้อยู่ในแค่ห้องวิจัยแล้ว แต่มันจะออกมาอยู่ในมือถือเราจริงๆ มันจะช่วยคัดกรองเบื้องต้นได้ว่า เป็นยังไง แล้วก็วางแผนการรักษาได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น ที่น่าตกใจเนี่ยคือมันมีระบบ เอ ไอ ที่ชื่อว่า MyDXO นะครับ พบว่ามันสามารถที่จะแก้เคสโรคยากๆได้แม่นยำถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่หมอทั่วไปทำได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเคสซับซ้อนแบบนั้นไม่ได้บอกว่า เอ ไอ เก่งกว่าหมอนะครับ แต่มันจะมาเป็นที่ปรึกษาให้หมออีกทีหนึ่งทำให้คนธรรมดาอย่างเราเนี่ยเข้าถึงการรักษาได้ง่ายมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะคนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ชนบทนะครับ เทรนด์ที่สี่นะครับคือนักวิทยาศาสตร์มีผู้ช่วยอัจฉริยะ เพราะเทรนด์ที่สี่เนี่ย เอ ไอ จะกลายเป็นนักวิจัยครับ ปกติ เอ ไอ จะช่วยเราสรุปบทความใช่ไหมครับ แต่ในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยมันจะเริ่มตั้งสมมติฐานเองได้แล้ว แล้วมันจะช่วยนักวิทยาศาสตร์คิดได้ว่า เฮ้ย เราลองผสมสารอันนี้กับอันนี้ก่อนดีไหม แถมมันยังช่วยคุมเรื่องเครื่องมือในแลบทดลองได้อีกด้วย นี่คือเหตุผลว่าทำไมช่วงหลังๆเนี่ยเราเห็นพวกการค้นพบวัสดุใหม่ๆ หรือยารักษาโรคใหม่ๆ ได้เร็วขึ้นอย่างผิดปกติ เพราะ เอ ไอ เนี่ยมันช่วยย่นระยะเวลาในการลองผิดลองถูกจากเป็น สิบ ปีหรือแค่ไม่กี่เดือน หรือแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเอง เทรนด์ที่ ห้า Infrastructure ที่ฉลาดและประหยัดมากยิ่งขึ้น อันนี้อาจจะดูไกลตัวนิดหน่อยนะครับ แต่สำคัญมาก คือ เอ ไอ อ่ะมันกินไฟและใช้พลังงานมหาศาลครับ ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเราจะเลิกเน้นแค่การสร้าง Data Center ใหญ่ๆ ยักษ์ๆแล้ว แต่เราจะเน้นความฉลาดแทน คือจะมีการจัดระเบียบการใช้พลังงานและประมวลผลให้คุ้มค่ามากที่สุด เหมือนระบบควบคุมจราจรทางอากาศ ถ้าตรงไหนระหว่าง เอ ไอ เนี่ยรีบส่งงานให้ทำตรงนั้นทันที คือเหมือนมัน efficient มากขึ้นนะครับ แทนที่จะเน้นจำนวนแต่เน้นคุณภาพ ผลคือค่าบริการ เอ ไอ เนี่ยจะถูกลงและเข้าถึงทั่วโลกมากยิ่งขึ้น แถมยังมีมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าเดิมอีกด้วย เทรนด์ที่ หก เนี่ยเข้าใจบริบทของโค้ดสำหรับสายโปรแกรมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ มันคือสวรรค์เลย เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย เอ ไอ ช่วยเขียนโค้ดเป็นบรรทัดบรรทัดใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันกำลังเข้าสู่ยุค Repository Intelligence คือ เอ ไอ อ่ะมันจะเข้าใจทั้งโปรเจกต์เลยครับ มันรู้ว่าโค้ดบรรทัดนี้เกี่ยวกับอะไร และโค้ดบรรทัดนั้นรู้ประวัติศาสตร์การแก้ไขว่ามันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง นั่นหมายความว่ามันจะช่วยให้เราหาบั๊กได้แม่นมากยิ่งขึ้น ช่วยเราสร้างแอปได้หรือซอฟต์แวร์ได้เร็วกว่าเดิมแบบก้าวกระโดด ใครเป็น dev ยุคนี้ถือว่าใช้ใครใช้ เอ ไอ เก่งๆเนี่ยสบายมากขึ้นเยอะเลยนะครับ สุดท้ายที่ดูเหมือนหนังไซไฟเนี่ยที่สุดคือ Quantum Computing ครับ ก่อนหน้านี้เราคุยกันเรื่องนี้เหมือนกับว่ามันเป็นอนาคตอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี แต่ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยมันเริ่มที่จะมาเป็นไฮบริดกับ เอ ไอ แล้วครับคือการเอาพลังงานคอมพิวเตอร์ระดับควอนตัมมารวมกับ เอ ไอ จะทำให้เราสามารถแก้ปัญหาคอมพิวเตอร์ปัจจุบันที่ทำไม่ได้ เช่น การจำลองโมเลกุลที่ซับซ้อนมากๆ เพื่อหาวิธีการรักษาโรคที่รักษาไม่ได้มานาน ซึ่งจะทำให้อายุเฉลี่ยของคนในปัจจุบันเนี่ยยาวมากยิ่งขึ้น รวมถึงคนในอนาคตด้วยก็จะแบบ อายุยาวอายุยืนกันมาก ๆ เลยครับ และนี่คือ เจ็ด เทรนด์ Ai ปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึงครับ สรุปสั้นๆคือ Ai เนี่ยจะฉลาดขึ้นเข้าใจเรามากขึ้น และทำงานร่วมกับเราได้แบบจริงจังขึ้น โลกเรากำลังเปลี่ยนเร็วมากครับ ใครที่กังวลว่าจะตกงานเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าไปกลัวมันเลย เราเริ่มหัดคุยกับมันตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณจะรู้ว่า Ai เนี่ยมันเป็นพลังพิเศษที่จะให้คุณเก่งกว่าเดิมได้หลายเท่าเลย คือถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถที่จะสู้มันได้เราก็เข้าร่วมนะครับ ชอบเทรนด์ไหนสุด หรือกลัวเทรนด์ไหนเป็นพิเศษเนี่ยคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย จะได้ไม่พลาดอัปเดต tech ใหม่ๆ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ